ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยด้วยความเคารพอย่างสูง ถวายความเคารพพระเถรานุเถระทุกรูป เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน วันนี้เป็น วัน จันทร์ แรม 8 ค่ำเดือน 6 หรือเดือนวิสาขะ ปีขานพุทธศักราช 2565 ตรงกับวันที่ 23 พฤษภาคม คริสตศักราช 2022 จากสนามบิน ลากวาเดีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ในค่ำคืนนี้ เวลา ทุ่มกว่า พบกับอาตมาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นการ ฟัง พระธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ต่อไปใน การที่จะเจริญจิตเจริญปัญญา ให้เกิดการเรียนรู้ตลอดเวลา วันนี้มีโอกาสในการเชิญในเคปบท ในการบรรยาย ก็คือในเรื่องของรูปังอาทิตตัง รูปเนี่ยเป็นของร้อน ญาติโยมท่านทั้งหลาย รูปโดยทั่วไปเนี่ยโดยปกติรูปก็ เป็นไป ร้อนบ้างเย็นบ้างโดยสภาพ โดยทั่วไปปกติ เพราะว่าร่างกาย บางครั้ง อาจจะมีธาตุน้ำเยอะ มันทำให้เกิดการเย็น แต่บางครั้งธาตุไฟ มันทำงานมากก็ทำให้เกิดร้อนความร้อนขึ้นมา แต่การร้อนนั้นไม่ได้หมายถึงความร้อน ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่ารูปังอาทิตตัง ว่ารูปเป็นของร้อนไม่ได้ร้อนแบบนั้น รูปังอาทิตตังพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่ารูปเป็นของร้อน ร้อนเพราะไฟ เรียกว่าราคะคิโทสะคิโมหะคิ ร้อนคือไฟคือราคะร้อนคือไฟคือโทสะ ร้อนเพราะไฟคือโมหะ ใช่ไหม เรานึกดูนะรูปอย่างเดียวเนี่ย นอกจากรูปแล้วก็ตาก็เป็นของร้อน จักขุวิญญาณก็เป็นของร้อนวิญญาณที่อาศัยรูปก็เป็นของร้อน สัมผัส ที่อาศัยรูปก็เป็นของร้อนสัมผัสที่เกิดจากวิญญาณกระทบกับ วิญญาณกระทบกับสัมผัส มันทำให้เกิดเวทนานะ ทำให้เกิดเวทนาเป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้าง ก็เป็นของร้อนเช่นกัน เพราะฉะนั้นรูปเนี่ยมันทำให้เกิด จักขุวิญญาณ เกิดผัสสะ จักขุสัมผัส แล้วทำให้เกิดทุกข์สุขเป็นต้น เหล่านี้เนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นของร้อนทั้งนั้น ร้อนเพราะว่ามีราคะร้อนเพราะว่ามีโทสะ ร้อนเพราะว่ามันทำให้เกิดโมหะ อย่างใดอย่างหนึ่ง ใช่ไหม เพราะว่ารูปในบางครั้งมันทำให้เกิดราคะได้ บางครั้งรูปทำให้เกิดโทสะรูปที่เราเห็นนะ บางครั้งรูปทำให้เกิดโมหะ ไอ้การที่ทำให้เกิดโมหะเนี่ยมันแน่นอนที่สุด เป็นหลักเลย เพราะว่าสภาวะจิตของคนนะ หากว่ายังไม่ได้บรรลุธรรมเนี่ย หนีไม่พ้นในเรื่องของโมหะ เพราะว่าไม่สามารถจำแนกเรื่องของลักษณะของรูปได้ ความเป็นไปของจิตใจของคนจึงตกอยู่ภายใต้ ความเป็นผู้มีโมหะ คำว่าโมหะนั้นหมายความว่าไม่เข้าใจในเรื่องของสัจธรรม การไม่เข้าใจไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องบังคับ หรือ มีการบังคับอะไรได้ว่าจะต้องเข้าใจ แต่สภาวะความเป็นจริงความไม่เข้าใจคือ มันเป็นเรื่องของกิเลส ตราบใดที่ยังไม่ได้บรรลุธรรมไม่สามารถละกิเลสได้ ก็เท่ากับว่า ความ อยู่นอนเนืองของกิเลสเนี่ย มันทำให้เกิดโมหะอย่างนั้น แต่การได้เจริญ สติเจริญปัญญาเพราะเห็นรูปเพราะ จำแนกรูป จำแนก ตา จำแนกจักขุวิญญาณจำแนกเรื่องจักขุสัมผัสได้เนี่ย มันทำให้เกิดปัญญาเรียนรู้เข้าใจ หากว่าเข้าใจ มันทำให้เกิดการเรียนรู้ไม่ประมาทมีสติ หากว่ามีสติแล้วเนี่ย ไม่ยึดไม่ถือ ไม่ยึดมั่นถือมั่นในรูปเวทนาไม่ยึดมั่นถือมั่นในรูป ในตาในจักขุวิญญาณและในจักขุสัมผัส การที่เข้าใจในสภาวะความเป็นจริงเนี่ย ญาติโยมก็ จะอยู่เย็นเป็นสุขว่าอย่างนั้น เย็นเป็นสุขเพราะอะไร เพราะว่าในความเป็นจริงชีวิตของคนเนี่ยมันอยู่ในโลกของการได้เห็น ลืมตามาทุกเช้าก็เห็น เพียงแต่ว่าการเห็นนั้นจะเห็นอะไรล่ะ และรูป ที่ทำให้เกิดราคะเนี่ย ไม่ใช่ว่า รูป ผู้หญิงผู้ชายอย่างเดียวนะ รูปที่ทำให้เกิดราคะเนี่ย รองเท้าก็ทำให้เกิดราคะได้ มันทำให้เกิดความชอบใจ เสื้อผ้าก็ทำให้เกิดราคะได้ กระเป๋า ก็ทำให้เกิดราคะได้ จานช้อนหมวก ผม เสื้อผ้า อะไรต่างๆเนี่ยนาฬิกาวิทยุโทรทัศน์ทีวี โทรศัพท์อะไรพวกนี้ ของใช้อะไรต่างๆนานาชนิดเนี่ย ล้วนแต่เป็นรูปทั้งนั้น การเห็นรูปเหล่านั้นนะมันทำให้เกิดราคะได้ราคะคือการรักใคร่การชอบอยากได้ ใช่ไหมนั่นคือลักษณะของราคะทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นคำว่าราคะเนี่ยปกติความเป็นอยู่ของเรา มันเห็นทั้งนั้น ใครก็มีการเห็น ยกเว้นว่าคนนั้นตาบอด ไม่สามารถที่จะเห็นรูปได้ นั่นน่ะแต่ว่าอย่างไรญาติโยมนึกดูนะ ทุกการเห็นทุก ลักษณะโดยทั่วไปคือรูป ลักษณะโดยทั่วไปคือตาลักษณะโดยทั่วไปคือ จักขุวิญญาณจักขุสัมผัสเนี่ยเวทนาได้เกิดสุขเป็นทุกข์ หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์เนี่ย ก็ล้วนแต่เป็นของร้อนทั้งนั้น ร้อนเนี่ยมันนอกจากร้อนแล้วเนี่ย เป็น สมุทัยเหตุที่ทำให้มีชาติชราพยาธิมรณะต่อไป โศกะปริเทวะทุกขโทมนัส โศกเสียใจ โศกเศร้าเสียใจ ในการจากไปของรูปที่ได้เห็น หรือโศกเศร้าเสียใจเพราะรูปที่เห็น อะไรต่างๆเนี่ย ร้องไห้ เป็นต้นเนี่ยล้วนแต่เป็นสาเหตุที่เกิดมาจากรูป ประการหนึ่ง เพราะฉะนั้นญาติโยมท่านทั้งหลาย เอาเข้าจริงๆชีวิตของคนเนี่ยนะ ทุกคนอยู่ในโลกของความเห็น อยู่ในโลกของการเห็น แต่หลายครั้งเนี่ย การเห็นเนี่ย มันทำให้เกิด มันไม่ได้ทำให้เกิดปัญญา เพราะฉะนั้นถ้าเราศึกษาเรียนรู้ แล้วเข้าใจมากขึ้นเนี่ย ก็จะจำแนกได้ว่าไอ้การเห็นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการเห็นไม่ว่าจะเป็นการนึกถึงเรื่องของตาเรื่องของจักขุวิญญาณเรื่องของจักขุสัมผัสเนี่ย เราก็สามารถมีสติควบคุมได้ว่าอันนั้นเป็นของร้อนอย่างแท้จริง ทีนี้พอเราไม่เคยศึกษาไม่เคยรู้ว่ารูปเป็นของร้อน ตาเป็นของร้อนก็ทำให้เกิดหลง ทำให้เกิดการชอบใจแม้แต่ตาตัวเองมันทำให้เกิดราคะเช่นกัน ทำไมต้องพูดอย่างนั้นเพราะว่าทุกวันนี้คนก็ แต่งหน้าทำหน้าทำตา ขนตาอะไรพวกนี้ ผู้หญิงผู้ชายก็ ทำกันทั้งนั้น ไม่ทำก็ยังมีความรักมีความยึดติดในตาอยู่ แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่าตาเป็นของร้อนรูปก็เป็นของร้อน วิญญาณก็เป็นของร้อนวิญญาณที่อาศัยรูปสัมผัสที่อาศัยรูป นะ รูปเห็นรูปแล้ว กระทบกับเวทนา กระทบกับสัมผัสเนี่ย มันทำให้เกิดเวทนาสุขหรือทุกข์เนี่ย ก็เป็นของร้อนทั้งนั้น และชีวิตของเราทุกวันนะ พูดโดยรวมแล้วอยู่ในโลกของความร้อน อย่างแท้จริง ประเด็นก็คือเรา เคยได้ยินหรือไม่ ถ้าเคยได้ยินก็เป็นเรื่องที่เราสามารถฝึกฝนอบรมเพิ่มพูนสติปัญญาพอได้ แต่ถ้าเกิดไม่เคยได้ยินไม่เคยได้เห็นเลย อยู่ในโลกของความร้อนอย่างแท้จริง แล้วก็เมื่อไม่เข้าใจก็จะทำ สร้างเรื่องก่อเวรผูก เวร อะไรต่างๆซึ่งกันและกันเพราะสาเหตุที่เกิดจากการเห็นรูป มันทำให้เกิดการยึดมั่นถือมั่นเพราะไม่ชอบ มันทำให้มีการทะเลาะการวิวาทกันอะไรต่างๆนะเพราะว่าจำแนกไม่ได้ว่ารูปเป็นของร้อน เพราะฉะนั้นพูดวันนี้เนี่ยพูดเรื่องของสัจธรรม ความจริง ธรรมะที่พระพุทธองค์ตรัสไว้นะรูปังอนัตรูปังอาทิตตัง รูปเป็นของร้อน ญาติโยมศึกษาเรียนรู้ไป ตามที่พระพุทธองค์ตรัสไว้เนี่ย จะทำให้เกิดการพัฒนาชีวิตไปสู่ความสำเร็จ การไม่ยึดติด ไม่ถือตัวไม่ยึดมั่นถือมั่น ในรูป ในตาในจักขุวิญญาณเป็นต้นนะถือว่า เป็นการฝึกปฏิบัติธรรมถือว่าเป็นการเจริญสติเจริญ สมถะทั้งสมถะทั้งวิปัสสนา แต่ลักษณะโดยทั่วไปการเจริญการเห็นรูปการ กำหนดมีสติกำหนดได้เนี่ยก็เป็นลักษณะของวิปัสสนา มันทำให้เกิดปัญญา นอกจาก จะเห็นแล้วทำให้เกิดราคะโทสะโมหะเป็นต้นนะ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญญาเพราะเราเจริญเราเข้าใจเรารู้ มีสติควบคุมกำกับอยู่ตลอดเวลา นั่นก็เป็นประโยชน์มากและทำให้เกิดความสุขในสังคมก็จะ สบายมากขึ้น เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า ธรรมะข้อนี้ เป็นสาเหตุที่บ่งบอกว่าพระพุทธศาสนานั้นเป็นศาสนาแห่งสันติ เป็นศาสนาแห่ง การสร้าง รอยยิ้มซึ่งกันและกัน เพราะว่า เมื่อเราเข้าใจในสัจธรรมเนี่ย ไม่สามารถที่จะโกรธเคืองใครได้ เพราะอะไรเพราะว่านั่นคือของร้อน เพราะฉะนั้นพุทธศาสนาเนี่ยพุทธองค์ตรัสไว้เนี่ยแน่นอนที่สุดสัจธรรมอย่างแท้ และเป็นศาสนาที่เป็นคำสอนที่ สอนในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติและเห็นผลจริง ญาติโยมลองกำหนดดูในเวลาเห็นรูป เราต้องนึกว่านั่นเป็นของร้อนเพราะว่ารูปมันทำให้เกิดราคะ ถ้าไม่ทำให้เกิดราคะก็ทำให้เกิดโทสะแหละ ถ้าไม่ทำให้เกิดโทสะมันอาจจะเป็นไปได้ว่ามันแน่นอนที่สุดมันเป็นโมหะแน่นอน ใช่ไหมสามอย่างเนี่ย ทีนี้พอคนรู้อย่างนี้แล้วเนี่ย เห็นรูปแล้วยังจะไปรักอีกไหม เห็นรูปแล้วยังจะไปโกรธเคืองอีกไหม ก็ทำไม่ลง เพราะอะไรเพราะพระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นของร้อนนี่เป็นคำสอนของพระพุทธองค์ เห็นไหม พระพุทธศาสนาคำสอนของพระศาสดาเนี่ยยอดเยี่ยม เป็น เหมือน แผนที่ ที่สามารถถือแล้วมีแผนที่นี่แล้วกำหนดชีวิตเดินได้มีเป้าหมาย การมีเป้าหมายในการดำเนินชีวิตเนี่ย มันทำให้เกิดการดำเนินชีวิตไปไม่ผิดพลาด เพราะฉะนั้นในชีวิตประจำวันเรามีเป้าหมายเรามีแผนที่เนี่ย ถามว่าการดำเนินชีวิตของญาติโยมมัน มีการผิดพลาดสักกี่ครั้ง ในชีวิตประจำวัน แต่หากว่าเราไม่มีล่ะ ความผิดพลาดเนี่ย มันเกิดได้ตลอดเวลา เพราะว่าความไม่ชำนาญ ความไม่เชี่ยวชาญในการ ใช้ทักษะความรู้มากำหนดชีวิตเป้าหมายชีวิต มากำหนดในการดำเนินชีวิตต่อไปนะ ไม่มีความรู้ไม่มีแผนที่ไม่มี เส้นทางในการดำเนินชีวิต ก็คือดำเนินชีวิตไปมั่วๆก็คือหมายความว่าสุขบ้างทุกข์บ้าง รักบ้างเกลียดบ้างชังบ้างโมหะบ้างอะไรต่างๆดำเนินไปแบบมั่วๆทุกวันเพราะฉะนั้นเราทุกคนเนี่ย ไม่มีปัญญา ไม่ใช่เป็นผู้รู้ ดำเนินชีวิตไปใครก็ตาม ถ้ามองในแง่ธรรมะข้อนี้มันเหมือนกับว่าดำเนินชีวิตไปแบบมืดมืดสนิท ก็คือเหมือนกับคนตาบอด เวลาจะเดินไปข้างหน้าก็คล้ำเอา ลูบเอา ลูบคลำเอาเดินไปข้างหน้าเพราะอะไรเพราะไม่มีปัญญาตัวนี้ เห็นไหมเวลาเห็นรูปเราไม่ได้นึกอะไรเลยไม่ได้คิดอะไรเลยเพราะอะไรเพราะเราไม่รู้ใช่ไหม นั่นนะคือตาบอดญาติโยมก็ดีอาตมาภาพก็ดี ถ้าเราไม่เคยพิจารณาในส่วนตรงนี้เนี่ยธรรมะข้อนี้ เราก็จะเปรียบเสมือนคนตาบอด เช่นกับคนขับรถนะ โชเฟอร์ที่ไม่มีความเชี่ยวชาญในการขับรถเนี่ย ญาติโยมลองนึกดูนะ โชเฟอร์คนนั้นจะขับรถได้อย่างไร ขับไปก็ชนอันนู้นบ้างขูดอันนี้บ้าง ใช่ไหม เพราะว่าไม่ชำนาญในการขับ ไม่มีบทเรียนไม่ได้ฝึกไม่ได้ เรียนมาเป็นอย่างดี ไม่ได้ศึกษามาอย่างดีก็ทำให้เกิดการขับรถเนี่ย ขูดไปชนอันนู้นบ้างชนอันนี้บ้าง ขูดอันนี้บ้างขูดอันนั้นบ้าง ทำให้รถเละเทะไปแต่ก็พอไปข้างหน้าได้ ไปแบบละเคะละขะไปแบบ ไม่น่าจะไปได้ เพราะนั้นชีวิตของเราถ้าไม่เข้าใจเนี่ย การดำเนินชีวิตไปแต่ละวันเนี่ย ก็คือไปได้ดำเนินชีวิตไปได้แต่ว่า มันมีอะไรที่ติดมาเยอะแยะเลย ติดนั้นหมายความว่า มันเกิดจากการไม่รู้มันทำให้เกิดการพลั้งพลาดอะไรต่างๆการไม่รู้นะเรื่องของการเห็นนะ ในเมื่อไม่รู้เนี่ย ก็คือเห็นรูปหรือ ตาหรือจักขุวิญญาณนั้นก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย มันทำให้เกิดราคะโทสะมาเนี่ยทุกวันมันเกิดทั้งนั้นเพราะฉะนั้นชีวิตการดำเนินไปเนี่ย แต่ละคนมันมีแต่ ขูดมันมีแต่ผิดพลาด อะไรต่างๆมากมายในชีวิตลักษณะนี้เป็นลักษณะของสัจธรรมที่ควรจะศึกษาเรียนรู้ให้ได้มาก เพราะว่ามันเป็นประโยชน์ในการเจริญสติปัญญา อย่างสมมติว่า หากว่าคนจะ ขับรถให้เก่งต้องฝึกฝนให้ดี การดำเนินชีวิตในความเป็นคนนะ หากว่า ศึกษาเรียนรู้ เข้าใจในเรื่องของรูปในเรื่องของสัจธรรมเนี่ย มันทำให้เกิดการดำเนินชีวิตไปด้วยความไม่ประมาท ในความไม่ประมาทเนี่ยเพราะว่าเรารู้ เราไม่รู้เนี่ยก็คือเห็นรูปแล้วก็ รักบ้างเห็นรูปแล้วก็เกลียดบ้าง เห็นรูปแล้วก็ มีการ ลักษณะโดยทั่วไปเนี่ยมันต้องมีโมหะแน่นอน อันนี้เป็นสัจธรรมของชีวิต เพราะฉะนั้นญาติโยมท่านทั้งหลาย เราศึกษาเรียนรู้ ฝึกฝนอบรมจะเป็นประโยชน์มากในการดำเนินชีวิตแล้วก็ความผิดพลาดก็จะมีน้อยลงจริงอยู่เราไม่สามารถที่จะกำจัด โมหะได้หรือกำจัดราคะโทสะได้ในขณะเดียวกัน แต่ก็เป็นการเพิ่มพูน ลดราคะลดโทสะลดโมหะได้ในระดับหนึ่ง ซึ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นการสะสม เหมือนกับ การขูดการล้างสิ่งปฏิกูล ที่มันติดอยู่ในมีดติดอยู่ในช้อนติดอยู่ใน อุปกรณ์อะไรต่างๆที่เราใช้เนี่ย เราขูดออกไปสุดท้ายมันก็ใสสะอาด ปัญญาที่เราฝึกฝนอบรมทุกวันนะ มันอาจจะไม่ถึงขั้นว่าเป็นปัญญาที่สว่างไสว เป็นปัญญาที่เหมือนกับมีดที่สามารถตัดอะไรได้แต่ว่า เมื่อเราฝึกฝนต่อเนื่องเนี่ยมันทำให้เกิดการ ความขม ของมีดของปัญญาเนี่ย ให้ได้มาก และการดำเนินชีวิตไปก็สบายมีความสุขเราเข้าใจในลักษณะของธรรมชาติที่แท้จริงในชีวิตประจำวัน นะ ญาติโยมก็ศึกษาเรียนรู้ไปเนี่ยสิ่ง ต่างๆที่อยู่รอบตัวอาตมาไม่ว่าจะเป็นเด็กไม่ว่าจะเป็นญาติโยมต่างๆเนี่ย ยืนข้างหลังบ้างยืนข้างหน้าบางเยอะๆนะ สิ่งที่เห็นมันเพียงสักว่ารูปเท่านั้นน่ะ ใช่ไหม เพราะว่าสนามบินเนี่ยมีคนเยอะแยะมากมาย ถามว่าเราเห็นเนี่ยนอกจากรูปแล้วมันคืออะไรล่ะ นะซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยข้างหน้าอาตมาก็มีข้างอาตมาก็มี เด็กมานั่งเพราะว่าในประเทศนี้ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร เขาไม่ได้รู้ว่าเป็นพระเป็นเณร เป็นชีเป็นพราหมณ์อะไรก็ไม่ได้เข้าใจอะไรเลย นะและสิ่งที่เห็นมันก็เพียงสักว่ารูป ใช่ไหม สักว่ารูปอาศัย ขันธ์ทั้งห้าน่ะก็เป็นไปทั้งเราทั้งเขา เพราะชีวิตของคนการดำเนินชีวิตไปของสัตว์โลกเนี่ย ถ้าเราศึกษาเรียนรู้จำแนก ให้มันละเอียดลึกลงไปเนี่ย เป็นสิ่งที่น่าสนใจในการศึกษาค้นคว้า แล้วก็พินิจพิจารณาสร้างปัญญาให้เกิดขึ้นแล้วก็จะเห็นละมันมีปัญญาเกิดขึ้นแล้วเห็นสัจธรรม ว่าเขาจริงๆชีวิตของคนเนี่ย ชีวิตของคนตกอยู่ภายใต้ในความลำบาก ตกอยู่ภายใต้ในความทุกข์อย่างแท้จริง เพราะเราไม่เข้าใจนี่แหละ สาเหตุที่ไม่เข้าใจ เพราะนั้นวันนี้ก็ขอสรุปสั้นๆว่าการดำเนินชีวิตของเราทุกคนนะ อยู่ภายใต้ความ เป็นผู้ มีปัญญา ไม่เพียงพอในการจำแนกในการกำหนด ว่ารูปเป็นอย่างไรแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ได้ตรัสว่ารูปเป็นของร้อนเพราะฉะนั้นญาติโยมศึกษาเรียนรู้ไปฝึกฝนไป ว่ารูปเป็นของร้อนอย่างแท้จริงเพราะรูปเป็นต้นนั้น รูปผู้หญิงผู้ชายรูปอะไรต่างๆที่สวยงามเป็นต้นนั้น มันเป็นสายที่ทำให้เกิดราคะโทสะอย่างแท้จริง เมื่อญาติโยมได้ศึกษาเรียนรู้ไปก็จะเกิดปัญญา เมื่อเกิดปัญญาแล้วจะเข้าใจตามความเป็นจริงว่า รูปเป็นของร้อน สมดังสุภาษิตที่ได้อัญเชิญมาเป็นเคปบทว่ารูปังอาทิตังรูปเป็นของร้อนมีคำอธิบายพอสมควรแก่เวลา สุดท้ายนี้ก็ขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัย ได้โปรดดลบันดาลให้ญาติโยมและท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้เจริญงอกงามไพบูลย์ในร่มธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เจริญยิ่งขึ้นไปด้วยปัญญาสามารถจำแนกแยกแยะได้ว่ารูป จักขุวิญญาณ จักขุสัมผัสและก็เวทนาเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นต้นนั้น เป็นของร้อนอย่างแท้จริงเพราะมันทำให้เกิดราคะโทสะโมหะอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ให้ปัญญาเห็นแจ้ง ในสภาวะความร้อนเหล่านั้น และขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปในร่มธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติเจริญด้วยสมบัติทั้งสามประการ คือสมบัติมนุษย์สมบัติเทวดาสมบัติพระนิพพาน ญาติโยมท่านใดปรารถนาสมบัติใดพรใด ก็ขอให้ความปรารถนานั้นทั้งสิ้นจงพลันสำเร็จตามความมุ่งมา่ปรารถนา จงทุกประการเทอญ